สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมีรีวิวรถนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับวันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะฮะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับเลยนะครับวันนี้นะครับ รถที่ก๊อฟมารีวิวนะฮะคันนี้ก็ไปออกตัวก่อนนะยังไม่ได้ล้างนะนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่ารอยนิ้วมือหรือว่ามันไม่เงานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับช่วงสิ้นปีเนี่ยที่ก๊อฟขายนะครับมันก็ บางวันก็มีรถเยอะนะครับแล้วบางทีเราต้องไปส่งรถต่างจังหวัดก็เลยต้องขออนุญาตมาถ่ายก่อนนะครับยังไงก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิว Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นไบเทอร์โบนะเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับสองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับราคาจัดจำหน่าย หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ เดี๋ยวพาชมนะครับวันนี้นะฮะให้ดูเลยนะว่าเผื่อท่านใดนะครับที่บอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ใส่ชุดแต่งได้ไหมใส่ชุดแต่ง วาย ใส่ชุดแต่งฮอกใส่คิ้วล้อไม่เปลี่ยนล้อล้อเดิมๆเป็นไงนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับนี่วันนี้รถเป็นสีดำนะครับถ้าใครสั่งสีพิเศษนะขาวมุกส้มเหลืองก็บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะนะครับนี่รถเป็นสีดำคันนี้นะครับใส่ ชุดแต่ง วาย นะครับอันนี้คือ วาย แท้เลยนะนะครับ วาย แท้นะครับทั้งชุดไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ของเขาเลยนะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมกระจังหน้าไม่เหมือนกับที่พี่เห็นนะครับอันนี้คือของชุด Y แบบเต็มสูบเลยนะครับบางคันเนี่ยเขาเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD นะครับก็ขึ้นอยู่กับ อ่ะลูกค้าชอบนะครับ เรามาดูกันของเดิมนะครับตัวกระจังเดิมเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็นสีเทากาไฟนะครับรังผึ้งเป็นสีดำเงานะครับตัวชุดแต่ง Y นะครับชิ้นที่หนึ่งก็คือตัวครอบนะครับครอบกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็คือการครอบไปเลยนะครับเป็นสีดำนะฮะเห็นไหมจะมีความนูนนะครับเพื่อที่จะครอบทับโลโก้เดิมไปนะครับนี่กล้องทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับนี่ นะฮะอันนี้คือชุดแต่ง Y ชายกันชนนะครับนี่ก็ชายกันชนตัวนี้นะครับด้านล่างเดิมเป็นสีเงินนะครับตรงกลางคันนี้ก็ทำเป็นสีดำนะครับเพราะลูกค้าต้องการคุมโทนนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือคิ้วล้อนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวเราไล่เรื่องของตัวรถไปด้วยนะครับแจ้งให้ทราบก่อนนะครับอันนี้คือสามชิ้นนะครับของชุดแต่ง Y และคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างก็คือใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนี่ เพื่อให้ดวงไฟดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นเนาะไฟหน้ารุ่นนี้เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับสูงต่ำเป็นโปรเจคเตอร์แยกโคมมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟหน้าแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเป็นกลมๆอยู่ในนี้นะนี่นะครับ ตอนเราเลี้ยวแสงตรงนี้ก็จะติดนะครับฝั่งที่เราเลี้ยวเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่รถคันนี้นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้กล้องสามร้อยหกสิบองศามีนะครับ ระบบรักษาเลนมีนะครับ Adaptive Cruise Control มีก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับแบบ Stop and Go ก็คือหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะฮะตัวนี้มีเนาะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดิน นะฮะ นี่ดูมาดูที่ชุดแต่งครับ ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ เห็นไหมครอบทับไปเลยนะครับ แล้วมีโลโก้ห่วงลากคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า นี้ช่วงนี้ก็รีวิวเร็วนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะอ่าและนี่คิ้วล้อนะครับของ Y นะ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เดินด้วยยางนะ ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับ แล้วก็ปั๊มคำว่า Y อยู่นะครับ อันนี้ล้อเดิมนะครับ โช้คเดิม โช้คมันโช้ค monotube นะฮะ Wildtrak ในดิสเบรกสี่ล้อ ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว สีเทากาไฟ ยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับอ่ะสิ่งที่เราจะไม่ให้เห็นกัน นะครับ เห็นไหม นะครับ บางท่านบอกโอเคอ่ะบางท่านบอกหุบไป ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ เนาะความชอบคนเราไม่เหมือนกัน ดูสวยไม่เหมือนกันนะ มันนั้นแย่งจีบหญิงกันตายเลยนะฮะ เห็นไหมนี่นะครับ แต่ก๊อฟก็ให้พามาดูนะครับอ่ะทุกท่านจะได้เห็นนะ นี่มิติจากข้างหน้านะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวก๊อฟให้ดูมิติจากข้างหลัง เนาะ นะครับ นะครับนี่ตัวล้อนะครับกับชุดแต่ง นะครับอ่ะ นะฮะ เราคุยกันได้ชอบแบบไหนเปลี่ยนล้อไม่เปลี่ยนล้ออะไรยังไงนะครับ คุยกันนะครับ ก็ตามงบนะครับ ตามความชอบนะครับ เรื่องพวกนี้ปรึกษาได้นะครับ ต้องการออฟเซ็ตขนาดไหนอะไรยังไงก็ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับอ่ะมาดูต่อที่ตัวรถนะครับ bi-turbo เกียร์สิบ speed นะครับสัญลักษณ์ของเกียร์สิบ speed จะขึ้นคำว่า bi-turbo ถ้ามีคำว่าเทอร์โบคือสัญลักษณ์เกียร์หก speed นะตัวนี้คีบระบายความร้อน กระจกสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ด้านข้างมีระบบ blind spot นะครับ เตือนจุดอับนะราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วน้ำหนักได้จอดอย่างเงี้ยสองร้อยโลนะครับไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ขนาดวิ่งก็ แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบห้า กิโลนะครับคันนี้ไม่ใส่กันสาดเนาะ ถ้าใครต้องการเงียบไม่ใส่นะครับ ผมบอกก่อนนะ ถ้าใครต้องการเงียบไม่ต้องใส่นะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเบ้ารองมือนะครับเป็นสีดำด้านมีให้นะครับกันรอยเล็บนะครับรอยเครื่องประดับไปโดนตัวรถนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบ smart key นะครับก็สอดมือปลดล็อกได้แล้วก็ล็อกรถได้นะครับบันไดเป็นสีเงินนะครับมันก็จะ ได้ความหรูเห็นไหมรับกับตัวเราหลังคากับ sport bar ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคันนี้ใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้าน sport bar Wildtrak นะครับนี่ นะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมาให้อำนวยความสะดวกครับตอนเราเหยียบหยิบของไงครับบางทีหยิบในที่ลึกเงี้ยนะครับหยิบตรงนี้ก็จะง่ายนะครับคันนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ก็คือเต็มระบบนะครับเป็น Full แอล อี ดี เป็นเต็มระบบนะครับอันนี้ฝาท้ายนะครับอันนี้ต้องบอกนะฝาท้ายเดิมๆเป็น standard เป็นอย่างนี้นะครับถ้าสี่คูณสี่ก็จะมีคำว่าสี่คูณสี่นะแต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นสี่คูณสองทั้งหมดนะครับมีคำว่า Wildtrak ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์สี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับฝาท้ายเป็น Easy Lift นะครับมีเหล็ก Torsion Bar นะครับก็ยกเบาเนาะ แล้วก็ด้านหลังมีไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ ก็ให้ดูนะครับอยากให้ดูมิตินะเพราะบางท่านถามว่าเฮ้ยกอล์ฟมัน โอเคไหมได้ไหมนะครับอันนี้ก็มาแจ้งนะครับระบบตัวในรถนะครับของตัว สี่คูณสี่ นะของ Wildtrak เลยนะครับก็จะมี เตือนหลับในนะครับควบคุมความเร็วลงเขานะครับ diff lock ไฟฟ้านะครับด้วยความเป็นตัวขับสี่มีโหมดการขับขี่ทั้งหมดหกโหมดนะครับเราขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น part time นะฮะ รถเนี่ยนะครับมีแอร์แบ็กเจ็ดใบยันหัวเข่าคนขับนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับปรับได้สี่ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าจอหลังพวงมาลัยแปดนิ้วนะครับแล้วก็จอกลางสิบสองนิ้วสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะครับแอร์ก็เป็นออโต้ เบรกมือก็เป็นไฟฟ้าครบจริงๆนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมโปรโมชั่นนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ปีนะครับหรือจะดูแต่งแบบไหนดูโปรโมชั่นยังไงก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ